สวัสดีครับเพื่อนๆครับ เรื่องอาหารกล่องนะครับ วันนี้เสนอเรื่องอาหารกล่องนะครับ สะอาดถูกหลักมีอนามัยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนมหาลัยหรือสถาบันบริษัทเอกชนก็ต้องร้านต้อมนะครับผม ผ่านมาแล้วนะครับ ทุกกล่องนะครับ รับรองความสะอาดนะครับ ถูกหลักอนามัยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกรมที่ดินการเคหะโรงเรียน หรือสถาบันนิด้านะครับ หรือการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับละแวกนี้ก็ต้องเคยใช้บริการของต้อมนะครับผม อันนี้ก็มาแนะนำกันนะครับเผื่อใครจะทำขายบ้างนะครับผม ครับ นี่ข้าวผัดทะเลนะครับ หรือว่าหมูกรอบนะครับของที่นี่จะขึ้นชื่อมากนะครับ มีไข่ยัดไส้นะครับผม กุ้งคั่วพริกเกลือครับ เป็นอาหารกล่องหรือจะสั่งเป็นกับข้าวได้นะครับพริกแกงทะเลครับผม เป็นกับข้าวนะครับ หรือว่าผัดผักบุ้งหมูสับนะครับ อร่อยอร่อยนะครับ คุ้มค่าคุ้มราคานะครับ กล่องละ60 ถึง 90 บาทนะครับผม ถ้าทำขายเองก็ได้นะครับ ต้องราคาต่ำกว่านี้นะครับผม อันนี้50นะครับ ของโรงเรียนนะครับผม50กับ60นะครับ นี่ข้าวผัดไส้กรอก50 บาทนะครับ ราคาย่อมเยานะครับทำขายได้นะครับเพื่อนๆครับ ผัดมักกะโรนีนะครับ50 บาทนะครับ อิ่มๆจุกๆนะครับ เครื่องแน่นๆนะครับ ผัดซีอิ๊วครับเส้นใหญ่ผัดซีอิ๊วหมูนะครับพริกแกงไก่กะเพราไก่นะครับ อันนี้หมูกรอบน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับผมขายดีนะครับ นี่ผัดผงกะหรี่นะครับผม มาม่าขี้เมานะครับขี้เมาไก่นะครับ แล้วก็ผัดผงกะหรี่ไก่นะครับผมราดข้าวไข่ดาวนะครับ ก็จะสั่งเป็นประจำนะครับของทางโรงเรียนนะครับ เวลาประชุมนะครับผมประชุมใหญ่นะครับครั้งละ200 ถึง 300 กล่องนะครับ ต่อวันนะครับ ครับทำกินได้ทำขายดีนะครับเพื่อนๆครับขอแนะนำนะครับ ผัดซีอิ๊วนะครับกินเพลิดเพลินนะครับผม ครับเขียวหวานไก่นะครับ ว่าจะเป็นกับข้าวหรือราดข้าวได้นะครับ มีกล่องบรรจุอย่างดีนะครับสะอาดนะครับถูกหลักอนามัยนะครับผม ข้าวผัดไส้กรอก CP นะครับ ใช้ไส้กรอกอย่างดีนะครับผม มีไข่ดาวด้วยนะครับถ้าสั่งมานะครับ สนใจติดต่อได้นะครับผม คอมเมนต์ได้เลยครับหมี่ชมพูนะครับอร่อยอร่อยนะครับ เครื่องแน่นทุกกล่องครับเพื่อนๆครับ กะเพราปลาหมึกด้วยนะครับผม หมูกรอบที่นี่ทำเองวันต่อวันนะครับ รับรองกรอบสะใจนะครับวันละหลายโลนะครับ นี่ครับหมูกรอบครับผม เป็นที่ชื่นชอบครับ พริกแกงไก่หน่อไม้ไข่ดาวนะครับเมนูขายดีครับยอดฮิตครับ ครับ หมูกรอบคั่วพริกเกลือคะน้าหมูกรอบครับ เป็นช่วงทำคลิปแนะนำอาหารกล่องนะครับ อันนี้หมูทอดกระเทียมไข่ดาวครับผม กะเพราหมูชิ้นนะครับ มีแพ็กเกจอย่างดีนะครับเพื่อนๆครับ สั่งแล้วก็จะติดใจนะครับ ไข่เจียวราดข้าวนะครับไข่ยัดไส้นะครับผม ขอบคุณนะครับที่เข้ามาติดตามนะครับนี่ข้าวผัดกุนเชียงครับกุนเชียงอย่างดีนะครับ มักกะโรนีกุ้งครับ กะเพราหมูสับครับผม แกงคั่วไก่นะครับหน่อไม้ครับผม พริกแกงทะเลครับ ใส่ถั่วฝักยาวครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ มีพริกน้ำปลา3รสนะครับ ผัดผักรวมทะเล ครับเมื่อสักครู่นะครับ คะน้าหมูกรอบครับเป็นกับข้าวครับ ข้าวผัดกุ้งครับ กะเพราปลาหมึกเป็นกับครับ ข้าวผัดกุ้งเน้นๆกุ้งเลยครับ กุ้งคั่วพริกเกลือครับ กุ้งทอดกระเทียมครับฉ่ำๆ อันนี้ปลาหมึกทอดกระเทียมนะครับลูกค้าต้องการแบบฉ่ำๆนะครับแล้วก็คะน้าหมูกรอบครับเป็นกับข้าวนะครับผม หลากหลายอาหารนะครับตามเมนูครับตามออเดอร์นะครับ ทอดมันปลา สปาเกตตี้ขี้เมากุ้ง ก๋วยเตี๋ยวครับ ขอบคุณครับ